องคตยศยงโดยผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับก็คือว่าที่ร้อยตรีจตุพรภักดีนะครับอาจารย์คณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับสำหรับแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานนี้นะครับมาจากตัวละครองคตครับซึ่งเป็นทหารเอกของพระรามที่ทำการศึกคู่กับหนุมานมาตลอดมีบทบาทสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์เป็นอย่างมากครับนาฏยประดิษฐ์ชุดองคตยศยงนะครับเป็นการสร้างสรรค์การรำเดี่ยวอวดฝีมือของโขนลิงนะครับนำมาสร้างสรรค์ให้มีลักษณะการแสดงที่บ่งบอกถึงการถ่ายทอดความงามในการรำอวดฝีมือของโขนลิงครับตามบทบาทที่ได้มีการประพันธ์ขึ้นมาใหม่จากการศึกษาบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยนำลีลาการร่ายรำตามแบบนาฏศิลป์ไทยแม่ท่าโขนลิงปฐม ท่ารำเบตเตเลนโขนลิงมาใช้เป็นแนวทางในการสร้างผลงานตามนาฏยประดิษฐ์รูปแบบของการแสดงนะครับเป็นการรำเดี่ยวขององคตประกอบคำพากย์บทร้อง เพลงที่ประพันธ์ขึ้นมาใหม่ สำหรับกระบวนท่ารำนาฏยประดิษฐ์ชุดองคตยศยงนะครับแบ่งออกเป็นสามช่วงการแสดงด้วยกันนะครับช่วงที่หนึ่งจะกล่าวถึงลักษณะการแต่งกายขององคตครับช่วงที่สองกล่าวถึงบทบาทความสำคัญขององคตในเรื่องรามเกียรติ์ครับและช่วงที่สามเป็นการรำประกอบเพลงหน้าพาทย์ของตัวละครองคตครับผม
สมเด็จ พระรามราชา ประธานสมัญญาพระยาอินทรนุภาพเอิงกาชการ เฮ้ย ทรงมงกุฎ สามกลีบแพรวพัน สร้อยสน สังวานวัน ลวดลายงามจรัสเอิงรัตนา พาหุรัต ทองกร นาคา ธรรมรงค์กษัตรา ดอกไม้ทัดกุณฑลเออสมกาย ทรงทิพย์ ภูษา พันราย ผ้ายก กระหนกราย แลล้วนวิจิตเออ รูจี
ปฏิบัติ ภารกิจ พระจักรา เจรจา เป็นผู้ ถือสารสี นิมิตทาง มวลเป็น แท่นมณี นั่งเทียมองค์ อสุรี เจ้าลงกา ทั้งมวลหาง เท่าเทียม กุมภกัน นั่งจำนัน ฟังข้อ ปริศนา ที่จำแรง แปลงกาย เป็นอีกา ล้างสาตรา โมคสัตว์ กุมภกัน เมื่อครั้งศึก โรมคัน มาประชิด องค์พระยา แสงอาทิตย์ ริมหัน เป็นพิจิตร พระไพรี กุมพัน ไปล่อลวง แว่นสุวรรณ จากคาดา ทั้งปลิดชีพ เทพรา วายปราณ สังหาร ปักลันเนือ ยักษ์สาง ขอทาน แว่นทาง พระพรหมา รับเสียนอสุรา อาทัน ตำแหน่งหน้าที่ ในกองทัพศึกรบรับอินทรชิต เป็นกองพัน ยกกระบาดในศึก ทศกัณฐ์เกียบกายศึกกำปั้น อสุรี อัตลักษณ์องคต ยศสยงทหารเอกแห่งองค์ พระทรงศรี รามเกียรติ์กำหนด บทกวียอดกระบี่ราชา รามาวตาร